การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลหนองกุงธนสารยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลหนองกุงธนสารตั้งอยู่ที่บ้านวังขอนแดงตำบลหนองกุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่สามร้อยตารางเมตร ภายใต้การบริหารงานโดยนางหทัยการสร้อยงามผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูเวียงกศน.ตำบลหนองกุงธนสารมีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานและภารกิจของกศน.ตำบลหนองกุงธนสารดังนี้ หนึ่ง นางอุไรวรรณ อัคหาสปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบลหนองกุงธนสาร สอง นายอนุรักษ์ศักดิ์ทีเหลาครูกศน.ตำบล สาม นายอุดมพลเหลาศรีกูครูสรช.บ้านโคกสหกรณ์ ครูกศน.ตำบลหนองกุงธนสารมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ประกอบกับการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้มีคุณภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น มีการรวบรวมข้อมูล ศึกษา หลากหลายทุกรายละเอียดของพื้นที่ พร้อมวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาต่างๆและความต้องการภายในชุมชน ความจำเป็นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน ปฏิบัติการของแต่ละปีการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ครูมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการแบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เพื่อให้เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของชุมชนและผู้เรียน เพื่อจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนมากที่สุด มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการเรียนรู้แบบออนไลน์เพื่อบันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลต่างๆลงทะเบียนของผู้เรียนมีการจัดทำปฏิทินการเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้ทราบโดยทั่วกันกศน.ตำบลหนองกุงธนสารมีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก สสาร สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัยและสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกสะอาดตาและมีความสุขที่มาใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ มีบริการเทคโนโลยีในการเพิ่มการเรียนรู้สำหรับไว้ให้ผู้เรียนเช่น อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีการนำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ มีการจัดมุมแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของกรุงธนสารจัดการเรียนขั้นพื้นฐาน โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์โดดเด่น การเพิ่มทักษะกระบวนความคิดในรูปแบบต่างๆ เพื่อพัฒนาชีวิตของผู้เรียน ผลผลิตของงานด้านต่างๆ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ จัดกิจกรรมการใช้สื่อออนไลน์ในการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน ตำบลหนองกรุงธนสาร มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของกศนตำบลได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมความเรียนรู้ด้านต่างๆธนศาสตร์มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการพัฒนาด้านสื่อสารออนไลน์ มีการทดลองและพัฒนาโดยกระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน สน.ตำบลหนองกรุงธนสารจัดการเรียนแบบออนไลน์ ได้ใช้ระบบ ไลน์ Google Classroom Zoom และการเผยแพร่ข้อมูลทุกช่องทางออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนได้สะดวก ให้ผู้เรียนที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ และกศน.ตำบลหนองกรุงธนสาร มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ และเพาะพันธุ์กล้าไม้ต่างๆ รวมไปถึงพืชผักสวนครัว เพื่อการดำรงชีวิตในชุมชน และส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ เพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้า โดยการนำเทคโนโลยีมามีบทบาทในการสร้างเพจและแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน ต่อไป